เออ มา ขอที่หนึ่งนะตาเนี้ย คุยไว้เยอะ
พี่อย่าพูดอย่างนี้ ขอที่สองพอ
ภายใต้การนำของ Ghost Sentinel
เอาว่ะ
เออ
พี่โค้ชเซนติเนล ปานวารี
เออ
เจอกัน ว่ะ นี่เราต้องแยกกันไป ผมตามพี่ต้อยอยู่
เออ มาไว้ให้แล้ว Ghost Sen มาแล้วใช่ไหม
มาละมาละ
โอเค
เฮ้ยโห พี่เดฟ เดฟ แดบ แดบ เฮ้ย
มีคนมานะ
ทำไมตัวผมมันหันไปทางแล้วผมพุ่งไปทางวะ เจ๋งว่ะ นี่มันการลงแบบ มีชั้นเชิง ดิ
แบบดิจิตอลน่ะรู้จักปะ
อัศจรรย์จัดอะ คือหน้าพุ่งไปทางอะ
ฝั่งเดียวกันก่อนนะฝั่งเดียวกันก่อนนะ
แต่ขาแม่งนำได้ไงวะงง
ลงฝั่งเดียว
อะไรนะพี่แปน
เอาซ้ายเอาซ้ายหรือขวา
ลงฝั่งเดียวกันก่อนนะ นี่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  บริเวณนี้
เอ้ยฟรีพี่ฟรีฟรีฟรี
นี่นะ
อ่ะฟรีแยกเลย
ฟรี
สี่แยก
เอาบ้านหลังสุดเลยแล้วกันสองหลังแถวหลังสุด
ไอ้ แยกพุทธมณฑล
สายสี่
อะไรวะ
ฟรีไหม ฟรีแหละ
สี่
ฟรีแหละดูออก
เออ ผมลงจอดแล้วว่ะ I'm landing to my world แล้ว
Yeah
เฮ้ย how to เปิดประตูวะ
F F
บอกเลยว่าเกมนี้เปิดประตูยากมากเลยพี่เอ๋ย กว่าประตูมันจะเปิดผมก็วิ่งไปสิบเก้าแล้ว เอ้าชิบหายกูเปลี่ยนหมวกสองทำไมเนี่ย หมวกสองอะไรวะ เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าเว้ย เฮ้ย เอาเว้ย
เอาดิ
หมวกหนึ่ง มีหมวกสองเก็บหมวกหนึ่งมาใส่แทน งงมาก โอ้โห เจอทุกอย่างยกเว้นปืน บอกเลย
แจ๋ว
เออ เจอลองสู้เขาแล้ว
อะไรลองสู้วะ
ลูกซองไงพี่
ขอบคุณครับ ที่มีกดตบมุกเอง
ขอบคุณครับสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะ ราดน้ำมันกันเลย ไอ้น้ำมันนี้เราจุด จุดเผาได้ปะ
ลองดูดิ
ผมมา ผมมา ผมมาบอกเลย
เออพี่ก็มา
พี่ พี่ไปไหน
พี่ตามใจตัวเอง
ผม ผมจะเอาอะไรไปให้พี่นะ ผมลืมแล้ว คูณสี่ คูณสี่นี่ไง
เออถือไว้ถือไว้
โอเค ผมถือไว้ก่อนแล้วกันนะ
เออถือไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเดี๋ยวหาของแป๊บ ฟาร์มหาของก่อน
เขียนชื่อพี่ติดไว้ โอเคเรียบร้อยแล้ว
เออเขียนไว้เขียนไว้ นั่นแหละ
เอาว่ะผมเจออีกอันหนึ่งละ
แจ๋ว แจ๋ว
ของจริง
อุ้ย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 
อันนี้พี่เขียนชื่อติดไว้ป่ะเนี่ย
เฮ้ยเหมือนมีคนว่ะ
อ๋อไม่ได้เขียนนี่หว่า
มีคนในบ้าน
ก็เลยเจอคนเขาให้ คนดีป่ะพี่
มีคนในบ้านตรงนี้
คนดีหรือเปล่า
อยู่ไกลนะ มานี่ดีกว่าไหม
ผมกำลังไปช่วย ผมกำลังไปช่วย สนับสนุน กำลังสนับสนุนมาแล้ว
มันวิ่งอยู่บนบ้าน
ทุกคน
เงียบแป๊บเงียบแป๊บ
บอทเหรอ ไฟ
อ้าว โอ้ เราก็คิดว่าไอ้นี่ เฮ้ยไม่ไม่ไม่
คนใช่ป่ะน่ะ
ไม่รู้คนหรือบอท
ไม่
เมื่อกี้ก็เลย อัดจุกอัดอัดหน้ามันไป
ไม่ไม่ พี่เอาพี่เอาพี่เอา
การ เมื่อกี้
นี่นี่ผมเขียนชื่อติดไว้นี่นี่นี่
เออแจ๋ว
พี่พี่ต้อยเอาป่ะ
มันบอท
รถใครวะ
รถผมพี่รถผม
เอาคุณใครเอาคุณสี่ไหมครับ
เอิร์ธฝั่ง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 นั้นฝั่งนั้นยังไม่ได้วิ่ง
ไม่เอาผมจะไปขายตลาดอเมริกาแล้วนะ เอาว่ะ
ทำรายการ
สุนจะไอ้ผมยิงไปไงแล้วก็สุนจะไปย้อยตกหัวศัตรูพอดีผมกะไว้แล้ว
แจ๋ว
คอยดูอีกสามวิมันจะขึ้นคิวนะ สาม สอง
สอง
หนึ่ง
ไหนอะ
มันขึ้นอีกแบบหนึ่งพี่แบบนี้ไม่ขึ้นผมยิงทะลุแมปไปเลย
โอ
เก็บ้
ย
โอ้ยโอ้ยคนคนคนนอกบ้านเลย
เห็นป่ะ ผมยิงไปโดนพี่ปานให้ละอันนี้ของจริงเลย
เอิร์ธหลุดเหรอ
ไอ้เหี้ยเที่ยงคืนเน็ตมันรีส้นตีนเลยตอนนี้เนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กำลังเข้าไป
พี่เอ
เน็ตผมรีพี่ผมนอนได้
อ ไม่
โดนทีนึงการเข้าไปอ้อมไป
ตายห่า
โอ้โห คนเลยวะ โอ้โห โอ้มันมีอีกตัวนึงอยู่ตรงนี้
อยู่ไหนวะผมยังไม่เห็นใครเลยวะ
อยู่หน้าพี่อยู่หน้าพี่
มันมันมันล็อกมันล็อกผมอยู่
ผมตายยังอ่ะหรือผมวิ่งไป
ตายแล้วตายแล้วเรียบร้อย
โอเค
เนี่ยตายแล้วเหมือนกัน
ไอเน็ตหน้าไอ้เหี้ย
สูเทน
ไม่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 
<coughs> นี่ public จริงเหรอวะเนี่ย วันนี้ไม่ใช่ public แล้วล่ะ
เอาพี่เพชร
การไม่ต้องมาไม่ต้องมาดูก่อนดูก่อน
คือผมกำลังจะ
เอาด้วยการโชว์สเต็ปดิ
โชว์ดิโชว์ดิ
อย่าอย่าอย่า
เงียบเงียบให้น้องเล่น
ใช่ผมเล่นไม่ได้ บอกเลยว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน
มันล้อมมึงละ
ปรับเป็นนัดเดียวทำไมอ่ะ
ผมชอบผมถนัดนี้มากกว่า
เย็ดเคสุดยอด
นั่นไปเกิดแล้วกู